เดี๋ยว ถ้าใครเขาไม่ได้มางานนี้แล้วเขาดูคลิปเขาจะหาว่าเธอเอาแม่ฉันมาเต้นนะ
แหม ฟลุ๊ก ฉันบอกให้นะถ้าฉันเป็นนะเธอไม่ได้กินหรอก อย่า
ตายแล้ว
เดี๋ยว
พูดกับดวง
ดูเจ้าของคอนเสิร์ตก่อน
นะคะ
จะตายแล้วเนี่ย
ธรรมดาสบายๆเรารักษาขนหน้าท้องเอาไว้ให้ทุกคนดู ฮะ ทำได้เท่านี้จริง
ผมไม่นั่งลำบากนะเข้าไปใกล้ๆ
ก็ไม่พุงไหม ก็ไม่ได้น่าเกลียดหรอก ก็โอเคอะ
ตั้งแต่เริ่มคอนเสิร์ตก็คือมาเรื่อยๆพยายามว่า
ว่า
ไม่เอาไม่ใส่ผมไม่ผมยาวจนได้
จะได้นะ
มึงก็ใส่คนแรกเลยเป็นผมยาว
ใช่ถูกแล้วไง
อ๋อมีเด็กด้วยโทษนะคะ
คือวันนี้แบบ
พี่เป็นนางงามเก่านะลูก
เจ๊ บอกเจ้าของวิกด้วย
อย่ากลัวอย่ากลัวฮะ
ใช้รีจอยมั้งครับผมจะได้มีชีวิตชีวา
ไอ้นี่
ไม่เชียว
tie-in สินค้าได้ไง
ว้ายลืม
กลายเป็นแบบว่า
ค่ะ
วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มมากเพราะว่าร้อยวันพันปีไม่เคยมี feel แบบพี่หวีผมให้หน่อยอะไรเงี้ยไม่เคยเลย เออโอเคนะ
ของผมเนี่ยร้อยวันพันปีไม่เคยคิดจะทำผมตรงนี้เลย
ของพี่ก็ร้อยวันพันปีไม่เคยอยากจะโชว์อะไรอย่างนี้เลย เฮ้ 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 ไหนๆก็น่าเกลียดแล้วก็น่าเกลียดมันไปเลย
เขาเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
เขาเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
นมก็หลุดไอ้คนใส่ก็ไม่ใส่ให้ดีสายหลุดถึงเอวเนี่ย โอ้โห
ตอน fitting ชุดนะ นางมีแค่กระโปรงนี้นะจ๊ะ
ครับผม
พอเมื่อกี้นางว่าแล้วว่าทำไมพี่นันไม่แต่งตัวในห้องแต่งตัวออกมาอาสุ่ม คือยังไง คือเพิ่ม
เพิ่มนิดนึง
แล้วคือเราจะเอาสุ่มมาตอนนี้ก็ไม่ทัน
ไม่ทันเป็นการฆ่ากันนะคะ
ต้องขึ้นเลย
แล้วมันนั่งยากด้วยนะเนี่ย
ทางอ้อม นะคะ
ไอตอนยังไม่ใส่วิกเนี่ยนึกว่าโปงลางสะออน
จริงๆนี่ถ้าพี่เทนไอ้นี่ถ้าน้องเทนไม่ใส่ก็คือ
อ๋อเหรอทุกคนคะ
เนี่ยไปดึงวันนี้
ทุกคนคะเดี๋ยวก่อนที่งงตอนนี้คือทุกคนคะคอนเสิร์ตจบแล้วนะคะ
เอ
คนนี้
อดีจบง่ายดี
จบง่ายไหม
จบง่ายดีอ่ะกลับบ้านสิกลับบ้าน
ไงเฮ้ยเดี๋ยวเว้ย เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ว่านะ
กลับไหม
แต่เรามีของสมนาคุณ
ครับ
นะคะ เมื่อกี้ชอบเพลงไหนที่สุดคะในบรรดาทุกเพลง เพลงเมื่อกี้ใช่ไหม เหนื่อยเปล่าเหนื่อยเปล่า
ชอบเพลงนี้
เหนื่อยหรือเปล่า ถามตัวเองไหม
ดูหน้าก่อน
อะไรนะ
ขอแก้ตัวนิดนึงได้ไหม
อะไร
ที่มาสายคือจริงๆแบบไม่ได้ตั้งใจจะมาสายเลยเว้ย
เออ
คือพี่นันบอกร้าน Big Apple มันจะมีแอปเปิลใหญ่ๆแล้วก็หาแอปเปิลที่โดนกัดไปแล้วมันไม่มี
หาแอปเปิล
แล้วพี่นันบอกว่าอยู่ข้าง The Walk
เดี๋ยว
เราเจอ The Walk เนี่ยแบบไม่ใช่นี่ของปลอม The Walk จริงต้องอยู่นู่นรัตนทิเบศ
มึงเล่นอะไรให้กูรู้ได้ไหม ฮะ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจตอนเนี้ย โอ้ย
ผมว่ามุกผมเนี่ยงงแล้วนะ ไอ้มุกตดตดขี้ขี้
เป็นการเป็นงานนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
น้องเกสทั้งสองคนนะคะน้องเทนค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
น้องฟลุ๊กนะคะ ค่ะและที่นี้ก็มีของที่ระลึกนะคะที่เอาไปทำอะไรต่อไม่ได้นะคะมาให้นะคะ น่ารักรักเหมาะกับน้อง
ให้น้องเหรอ
อันนี้ดอกอะไรคะดอกหน้าบัว
ไม่อ๋อชอบสีม่วงให้เขาชอบนี้ให้ผม
นี่ดอกอะไร
โหหลายดอกเลยครับเนี่ย
เธอจะเล่นกับฉันใช่ไหม
ดอกลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่
กะลา
ลิลลี่
ค่ะ
เธอจะเล่นกับฉันใช่ไหมกะลา
ก็
ฉันมั่นใจ
ตบซะเลยเตะ
อย่านะกูตบจริงนะ
เดี๋ยวไปเล่นกันสองคนแล้วทิ้งผมไว้
เลิกเลิกเลิกมาค่ะและนี่นะคะดอกไม้น้องฟลุกสีม่วงค่ะขอเสียงตบมือให้น้องฟลุกด้วย
น่าจะเอาช่อสีทองนะ
หนูมั่นใจค่ะคุณแม่วันหนึ่งน้องฟลุกต้องมีลูก แต่ไม่ใช่วิธีปกติค่ะ
น้องจะเป็นผู้ชายก็ต่อเมื่อเจ๊เป็นผู้หญิงสิ
ชม
ก็คือ ตอนแรกคิดว่ามีคอนเสิร์ตนี้มีเราปกติคนเดียว
อ๋อ
กลายเป็นเราประหลาดคนเดียว คนอื่นเขาปกติใช่ไหมครับผมประหลาดผิดเพศ
เดี๋ยว ในเนี้ยชี้เลยใครปกติ
อ้าว
ยากมากน้อยนะคะพูดเลย
ก็ชอบพี่
เพราะทุกคนน่ะเป็นคนพิเศษของเราไง
บอกแล้วผมเตรียมให้อ่ะได้ผล
ไม่ได้เตรียมกันเลยเมื่อกี้
อะไร
นะคะก็ในที่นี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆคนนะคะและในโอกาสนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ครับ
พี่ป้อมนะคะ กล่าวปิดงานด้วยค่ะ
ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
ขอเชิญพี่น้องเคซันโดครับ
เดี๋ยวรบกวนร้านเปิดไฟหน่อยฮะเราจะถ่ายรูปรวมกันนะครับ